คุณสนามข่าวบันเทิงค่ะจะพาไปรู้จักพ่อลูกสายฮาคุณขานะคะคุณโหนธนากรค่ะที่จะชักชวนคุณพ่อนะคะคุณโอธนัทศรีบรรจงค่ะหรือว่าที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะคุณโอนะคะตลกคณะเบบี้โจ๊กคุณคะเขาจะชวนคุณพ่อนะคะไปที่ห้องซ้อมดนตรีค่ะเพื่อส่งต่อความรู้สึกถึงคุณพ่อเป็นอย่างไรไปชมกันสิคะคุณคะ
อ๋อ ค่ะ อืม อยากดูแล้วไปชมค่ะ
คุณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับก็ เห็นผมเล่นกีตาร์แบบนี้ก็ใกล้เทศกาลวันพ่อแล้วนะครับ ที่นี่เป็นที่ประจำนะครับที่ผมกับคุณพ่อเนี่ยเวลาว่างได้มาซ้อมดนตรีกันมาเล่นดนตรีกันวันนี้คุณพ่อผมนี่ก็รออยู่นี่ก็ได้เวลาแล้วก็นัดซ้อมกันเดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะว่าจะซ้อมเพลงอะไรกันตามผมมาเลย ไป สวัสดีครับนี่ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นลูกของผมนั่นเอง
สวัสดีครับ อันนี้ก็พ่อผมไม่ใช่ อ้าวนะ
พ่อนะครับหรือรู้จักกันในนามน้าโอเบบี้โจ๊ก พ่อใส่เสื้อโหนแบบนี้ต้องเปลี่ยนบ้างแล้วล่ะ
ก็ใช่อะไรเนี่ยโหไม่ใช่แล้ว
ขอเปลี่ยนเสื้อแป๊บเดียว
โอเคอ๋อ
ก็วันนี้เนื่องในวันพ่อนะครับผมก็เลยเตรียมเพลงมาให้พ่อสดๆเลย
ด้วยล่ะ
แต่งมาเลย ผิวๆฟังเลยดีกว่าพ่อ
ครับผม
อยากขอบคุณครั้งหนึ่งที่พ่อสอนเรา ให้โตและเข้มแข็ง มาถึงทุกวัน อยากขอบคุณพ่อคอยสอนไม่ว่าเรื่องอะไร ก็ตามให้เราผ่านไป แม้ใจเรา ก็รู้ดี แม้ใจเราอยากบอกให้พ่อว่ารัก พ่อ นี่ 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 ก็วันพ่อขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณมากแล้วก็ขอให้อโหสิกรรมในสิ่งที่ทำไม่ดีหรือว่าล่วงเกินไป
นะครับก็ยกโทษได้ทุกอย่างสิ่งหนึ่งอย่างที่บอกคือโหนก็ต้องตั้งใจทำงานมันพัฒนาตัวเองทั้งฝีมือทั้งตัว ของโหนเองนะครับแล้วก็ฝากทุกคนฝากลูกชายไว้ด้วยนะครับ
ได้ ครับ
ขอให้ มีงานเยอะๆแน่
หอมหน่อย
คุณผู้ชมคะเราเห็นความประทับใจนะคะความผูกพันระหว่างคุณโหนแล้วก็คุณพ่อไปแล้วนะคะแต่ยังไม่หมดนะคะช่วงหน้าคุณเป็กกี้เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ
โอ้แสงไฟแรงแสบตามากเลย <laughs> โอ้ก็ซึ้งบ้างเล็กน้อยคุณขา
อ๋อนึกว่าซึ้งนะคะ